มื้อนี้ผมสิพามาปลูกต้นมะเขือเปราะ
เตรียมดินก่อนเนาะ
แกลบดำลง เกษตรตาหวาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาปลูกต้นมะเขือเปราะเนาะครับ หลังจากที่เมียผมได้ไปซื้อต้นมะเขืออยู่สี่แยกบ้านหนองอ้อมา ได้ไปคัดสรรต้นที่ดีที่สุดมาให้ผมปลูก มาครับ
อันดับแรกนี่ผมสิเตรียมดินก่อนเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ผมสิโรยแกลบดำลงไปก่อนนะครับ ก่อนที่สิเอาเบี้ยบักเขือเนี่ยลงหลุมนะครับ ครับผม หลังจากที่พรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาสิมาเอาบักเขือเนี่ยออกจากถุงกันเนาะครับ นี่วิธีการ เฮาสิเอานิ้วสอดเข้าไปแบบนี้ นี่ แล้วดึงขึ้นจั่งซี้เนาะครับ ดึงขึ้นจั่งซี้ นี่ มันจะได้ฮากสวยๆ ออกมาแบบนี้ครับ พอเอาออกจากถุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาแยกออก บ่ต้องห่วงเนาะครับ ว่ามันสิบ่เกิดเนาะครับ เบิ่งฮากมันโลดครับ หลาย เดี๋ยวเฮามาเอาลงหลุมกันเลยครับ ครับผม สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเนาะครับ ผมจะโรยหรือว่าโรยแกลบดำลงหน้าดินเนาะครับ เพื่อเวลาฝนตกเนี่ย สิให้มันมีแร่ธาตุทางดิน ขั้นตอนสุดท้ายในการปลูกเนาะครับ รดน้ำ ครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องเกษตรตาหวานช่องเล็กๆ ช่องนี้แหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ